ซี ศิวัฒน์โพสต์คลิปอุ้มออกสื่อก่อนลั่นลูก ลูกเปิดตัววันนี้ล่ะค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ เมื่อพระเอกหนุ่มซี ศิวัฒน์ได้เจอกับหลานชายวัยกำลังน่ารักอย่างน้องโฮม ลูกชายของพระเอกหนุ่มพอร์ช ศรัณย์ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ ในอินสตาแกรมของหนุ่มซีก็ได้มีการโพสต์คลิป ขณะที่อุ้มน้องโฮมและพูดว่า ลูกเปิดตัววันนี้แหละลูก ลูกไม่สนพ่อเลยเหรอ เป็นคลิปที่น่ารักสุดๆของน้องโฮม ดูเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมากค่ะ สำหรับคู่ของซีเอมี่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมานานถึง สิบแปด ปีแล้ว เห็นแบบนี้แฟนคลับก็ลุ้นอยากให้ทั้งคู่นั้นใจอ่อนมีเบบีแบบคนอื่นบ้างค่ะ